อันนี้องเท่าไหร่อ่ะพี่ ได้นะ อ่าอันนี้เท่าไหร่
เป็นหยก
หยกของพ่อแพร
รุ่นเดียวที่พ่อแพรสร้าง
หรอรุ่นเดียวเลยนะอันนี้เป็นพิมพ์
เป็นพิมพ์รูปเหมือนท่านแต่เป็นหยกแกะ
อืม
หยกแท้ๆเลยนะ ออกจากวัด
แท้ทันใช่ไหม
แท้ทันครับ
แล้วอันนี้ล่ะพี่
ห้าร้อยได้เลย มีหมอกไม้แล้วก็ทองกอง
ตรงนี้ละครับ
นี่ห้าร้อยก็ต้อง
ห้าร้อยตอนศาสตร์ อ่ะนี่เลยครับเมื่อกี้ได้มาสามองค์เลย พ่อแพรยกแท้แล้วเนี่ยรุ่นเดียวที่สร้างด้วยแท้ทันอายุเก้าสิบปี เป็นรูปเหมือนนะครับเออของกล่องส่วนนี้เป็นสมเด็จ นาคปกพิมพ์เล็กลงมากวยแล้วเนี่ยหลุดอันนี้ได้หลุดมาเลย นาคปกมากวยก็เล่นกันพันกว่าพันพันเจ็ดเอ้ยเล่นกันพันเจ็ดถึงสองพันห้า แบ่งพันกว่าพอ ส่วนนี้สังกระจาย วัดปราสาทบุญญาวาส เท้าเนี้ยผิวเปิดหน่อยก็จริงแต่ว่าสวยไม่ได้แบบว่าสึกอะไรแค่แบบผิว ผิวแบบว่า อ่าครับฝุ่นนะเปิด ถ้าเดี๋ยวดูในภาพศัตรูสวยมากเอาเลือกเลยตรงเนี้ย สวยทั้งสามองค์เลยใครสนใจรีบทักแล้วกัน
องค์ละเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบบาทครับ อะไรนะคะ
อืม
อะไรนะคะ
เอานี้องค์หนึ่งครับ
ได้ครับ
เอ้ย
อ่าใส่ถุง
เอา
เวลาพี่
นี่นี่องค์หนึ่ง
จ้า อ่าใส่ถุงเลยพี่ แกะถุงใส่ ไปพี่อุดหนุนเยอะ
ได้ค่าขนมแล้ว
หนูกินไปหลายบาทแล้ว
ได้ค่าขนมแล้ว อ่านี่สององค์ครับ ซุ้มกอยุคแรกปีสองพันห้าร้อย นี่ แบ่งพันกว่าบาท เอาไวๆหกร้อยพอ เออดูง่ายเลยแล้วก็ นี่แม่นางกวักหนึ่งองค์
ขอบคุณครับพี่ด้วย ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้แม่นางกวักนะครับก็เป็นปีสองหนึ่งเนี่ยสวยเดิมๆเลยพิมพ์เล็ก พิมพ์จิ๋ว แบ่งอยู่หกเจ็ดร้อยเอาไป ไวๆสี่ร้อยห้าสิบไป ได้หลุดมา สดๆเลยดิบๆ <laughs> หมดนี้ก็เท่าไหร่นะเมื่อกี้ หกร้อยก็สี่ร้อยห้าสิบเอาไปเก้าร้อยห้าสิบอ่ะเออยกคู่ไวๆ